กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายเรียนดีมีความสุข ประเด็นเน้นลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องเร่งดำเนินการให้มีการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียนหรือผู้รับบริการด้วยการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของชุมชน เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายและกิจกรรมดังกล่าวเป็นไปต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 กรมส่งเสริมการเรียนรู้ จึงได้กำหนดให้ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ได้มีโอกาสและดำเนินการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ให้มีศักยภาพครบทั้ง 5 ด้าน ตามหลักเกณฑ์ตัวชี้วัด ของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง บริหารงานโดย นางนายนาจำเนียร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง นางสาววาสนาพรหมบางยวน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อขับเคลื่อนสู่การเป็นห้องเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยใช้หลักเกณฑ์ตัวชี้วัดสกร.ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมดังนี้ ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนสื่ออุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เช่น สื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โต๊ะสำหรับการจัดกิจกรรม หนังสือเรียน เป็นต้น และได้มีการกำหนดให้ครูผู้สอนมีจำนวนผู้เรียนแต่ละภาคเรียน ให้เป็นไปตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด ทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง ได้มีนโยบายในการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายเช่น กลุ่มผู้ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หรือผู้ไม่มีสัญชาติไทย กลุ่มเป้าหมายในเรือนจำ กลุ่มเป้าหมายสำหรับทหารกองประจำการ กลุ่มเป้าหมายสำหรับผู้พิการ เป็นต้น ซึ่งแต่ละกลุ่มเป้าหมายได้รับการศึกษาและเข้าร่วมกิจกรรมที่เท่าเทียมกัน มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้มีการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาตนเอง โดยมีการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาอาชีพ ให้ตรงตามความต้องการ สภาพแวดล้อมทางกายภาพของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ทางผู้บริหารได้มอบหมายให้ครูผู้สอนมีการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล ให้มีความสวยงาม โดยยึดอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของตำบลตามบริบทพื้นที่ และได้มีการส่งเสริมให้มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ต เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity ครูผู้สอนได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เห็นผลเป็นเชิงประจักษ์ ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษา มีการเข้าร่วมการประกวดแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา ซึ่งในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ตัวแทนนักศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน. ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองระนอง ได้มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการร่วมจัดส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation ผู้บริหารได้มีนโยบายให้ครูผู้สอนพัฒนานวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และพัฒนาต่อยอด โดยใช้กระบวนการปฏิบัติเพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ หรือนวัตกรรมอาชีพ หรือนวัตกรรมอื่นที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ที่สามารถพัฒนาตนเองและพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน จากการที่ผู้บริหารและบุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองระนอง ได้ร่วมมือกันพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเกาะพะยาม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus พวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชน ตามเจตนารมณ์ที่ว่า การเรียนรู้และการศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม